สตรอเบอรี่กับรสอะไรนะ องุ่น รสองุ่น อร่อยไหมคะ
รสชาติเป็นไง
อร่อยค่ะ
เปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยว อร่อยค่ะ
อร่อย แม่ลองชิม
ให้น้าชิมบ้าง
อร่อยไหมคะ อร่อยตรงไหน เปรี้ยวมาก
กินได้
อร่อยไหม
เปรี้ยว ไม่อร่อย
ไม่อร่อยเนาะ
เปรี้ยวๆ หวานๆ ใช้ได้อยู่ น้องหอมชอบก็ดีแล้ว
ชอบเปรี้ยว น้องนายบอกว่าก็ชอบเปรี้ยว แต่ความจริงน้องนายเอาสีชมพูสลับกัน เอาเทใส่จาน
ไม่ต้องเทหรอก กินเท่าที่หมด เดี๋ยวมันก็ไม่หมด นี่มานั่งกินโชว์ใกล้ๆ หน่อย
เอาไว้ตรงนี้ก่อน
เทนิดเดียวพอนะ
แล้วก็มัดปากไว้
มันแพง
มันปากทำไม
อุ้ย มานั่งกินใกล้ๆ มันจะได้ยินเสียงดังกรอบๆ ใส่มือเนี่ย จะได้เห็นไหม ใส่เทใส่มือ เทไม่ต้องเยอะ พอแล้ว เยอะไปแล้วน่ะ ไหน กินโชว์ให้มันดัง อ่ะ เคี้ยวดังๆ มันคืออะไร แพงจุงเบย เด็กๆ เขาชอบกินฮิตกันนะตอนเนี้ย ใช่ไหม
มันคืออะไร
อันนี้นะก็ไม่รู้เหมือนกัน มันอ่านว่าไงเจ๊ แคนดี้ อะไร เป็นผสมกันเหรอ แค่นี้ก็ขายได้นะ อุ๊ย เทเยอะเกินไปทำไงเดี๋ยว อ่ะ เอาข้าวหอม มาเพิ่มให้ อุ้ย ไม่ยอมเอาด้วย โคตรเปรี้ยวเลย เปรี้ยวหวานๆ มันคืออะไรคะคุณแม่
อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้